แรชฟอร์ดเสนอตัวให้กับบาร์ซ่าผ่านเอเย่นต์ตัวพ่ออย่างพีนี่ซาฮาวีครับแข้งผีแดงวัย 27 ปีหวังย้ายซบเจ้าบุญทุ่มในฤดูกาลหน้าครับ บาร์ซ่าเองกำลังขาดผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกทางด้านซ้ายนะครับอันซูฟาติเองไม่ตอบโจทย์ของฮันซี่ฟลิกนะครับแรชฟอร์ดเองก็มองเห็นช่องครับเลยแต่งตั้งทางซาฮาวีเข้ามาดูแลในดิวส่วนตรงนี้นะครับเป้าหมายก็คือการย้ายไปเล่นที่คัมป์นูให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับ ทางด้านของพินีซาฮาวีเนี่ยหลายคนเองอาจจะถามว่าคือใครนะครับเขาคือเอเย่นต์ระดับตำนานที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับทางบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับทางฮันซี่ฟลิกด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่แรชฟอร์ดนั้นเลือกที่จะให้ตัวของเขานั้นเป็นคนเปิดประตูสู่ลาลิก้าครับแม้จะยังมีสัญญาอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปี 2028 นะครับแต่ว่าแรชฟอร์ดเองพร้อมลดค่าเหนื่อยดิวยืมเนี่ยเป็นทางเลือกนะครับที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับโดยที่แรชฟอร์ดเองยินดีที่จะปรับตัวเพื่อให้เกิดดิวนี้มันเกิดขึ้นครับมีรายงานเกิดขึ้นมานะครับว่าบาร์เซโลนาเองเคยสนใจในตลาดหน้าหนาวรอบล่าสุดครับก่อนที่แรชฟอร์ดเองจะย้ายไปอยู่กับทางแอสตันวิลล่าในปัจจุบันเนี่ยแหละครับตอนนี้เองทางตัวของแรชฟอร์ดยังไม่ได้อยู่ในแผนของทางกุนซือรูเบนอโมริมแต่อย่างใดนะครับแม้ว่าข่าวบางแหล่งเองบอกว่าอาจจะถูกส่งต่อให้กับแอสตันวิลล่ายืมตัวนะครับแต่ความตั้งใจของเจ้าตัวเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขานั้นอยากใส่เสื้อสีเลือดหมูน้ำเงินและเริ่มต้นใหม่ในต่างแดนครับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับกับดีลนี้คิดว่าแรชฟอร์ดเองจะไปรอดในลาลีกาหรือเปล่านะครับหรือว่าบาร์ซ่าเองควรจะต้องรอดูฟอร์มกันต่อไปครับหรือว่าควรนำเงินเอาไปลงกับคนอื่นดีกว่าไหมลองคอมเมนต์เข้ามาให้รู้กันหน่อยนะครับแต่อย่าลืมครับกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ไว้ด้วยนะครับ